คลิปให้เลือกนะคะ ชิ้นแรกก่อนเนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นี่นะคะ ชิ้นแรก และต่อมาชิ้นที่2ค่ะ ชิ้นที่2นะคะ และชิ้นที่3ค่ะ ต่อมาชิ้นที่4นะคะ ถ้าเทียบกับเหรียญ10นะคะ ก็ประมาณ3เซนนะคะ ความใหญ่ของแต่ละชิ้นนะคะ อย่างน้อย3เซนติเมตรอะค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็น399ก็จะเป็นผลึก เพชรเม็ดเล็กๆ ต้องใช้เวลาหลายปีเหมือนกันค่ะ กว่าจะได้ เขาเรียกว่ากว่าจะพัฒนาเป็นเม็ดโตๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่านี้จะเป็นผลึกนะคะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ค่ะ